สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังสนใจนะครับ ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่นะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชม องค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ องค์ที่ 1 นะครับ นี่ละกัน นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ น่าจะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ แม่นางกวักนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ ปลุกเสกนะครับ เดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่เลยเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนเนื้อดินนะครับ พิเศษสุดๆนะครับ หายากสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ A นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับ สมเด็จคะแนนนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ ตลับหลังตันนะครับ ตลับพุกด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ ใครรู้ที่นะครับ จัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อพวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพใช้นะครับ องค์นี้องค์ที่ 6 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มกันภัยนะครับ หลวงปู่แพ้วนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 8 นะครับ เอานี่ดีกว่า นี่สมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับ ฝังเพชรฝังพลอยนะครับ เนื้อนี่นะครับ เป็นสมเด็จม้วนนะครับ วังหน้านะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับ หลังมีรอยจานด้วยนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับนี่นะครับเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงรางปืนนะครับอ๋ออันนี้แกะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอยากแกะให้ดู แข็งเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับก็เลย นี่นะครับไลฟ์ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะครับ เนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับพร้อมตลับพุกด้วยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับจะเป็นเหรียญสแตมนะครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับหลังพระนเรศวรนะครับ ออก2542นะครับเขาเรียกว่าเหรียญสแตมนะครับโรงเรียนชายนะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่ออะไรวะเนี่ย นี่นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ เหรียญนี้หมายเลข12นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่13นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยกำลังทำน้ำมนต์นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ บริษัทโตโยต้าเป็นคนจัดสร้างถวายนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเนื้อผงมันออกดำๆด้วยนะคุกลักนะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับพระเขาเลี่ยมทองมานะครับ แต่เจ้าของเขาแกะทองขายไปแล้ว องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินเงินนะครับ ใครรู้ที่นะครับจัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่15นะครับนี่นะครับปิดตาเนื้อชินเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อทองแดงนะครับออกปี17นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับจะเป็นสมเด็จวังหน้านะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับเนื้อโลหะเก่าเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพระเจ้า5พระองค์นะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับนี่นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ <coughs> องค์ที่20นะครับนี่นะครับเอาเป็นจอบเล็กเช่นกันนะครับ นี่นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับจะเป็นพระปิดตาพิมพ์ซ่อนหานะครับ พิมพ์สองหน้านะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นปางซ่อนหานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับเนื้อผงนะครับหลวงปู่ทิมเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อผงนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับนี่นะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่24นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่25นะครับจะเป็นนี่นะครับร5นะครับใช่ปะพระ นี่นะครับ นี่นะครับยืนนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่25นะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่26นะครับ นี่เลยเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่26นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่27นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่นะครับมีคราบลงรักมาด้วยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่27นะครับใครรู้ที่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ เป็นพระพุทธนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ จะเป็นพระกุนะครับนี่นะครับ ซุ้มกอนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เอาเป็นอะไรดีวะเนี่ย นี่ดีกว่าองค์นี้องค์ที่30นะครับนี่นะครับเป็นพระลีลาเขย่งนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับ เป็นเหมือนพระพุทธรูปนะครับแต่เป็นเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาเช่นกันนะครับเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่นะครับ จัดไปเลยหมายเลขนี้หมายเลขที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่บ่ายนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่บ่ายนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับจะเป็นสมเด็จนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนะครับจัดเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับ เป็นนางพญานะครับกุลงทอนะครับนี่นะครับพิมพ์ไม่มีหูนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับ บ้านๆเลยนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆกันเลยอัดคลิปลงขายให้ดูเลยนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข36นะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์สังคติยาวนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับนี่ชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกันเนี่ยขายไม่ได้ว่าจะเก็บไว้แล้วนะครับ เป็นจอบเล็กนะครับแต่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อดินผสมผงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับโคตรคลาสสิกเลยเนี่ยขายไม่ได้เก็บไว้เก็บแน่นอน ชอบด้วย <laughs> องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับจะเป็นพระรอดนะครับนี่นะครับเนื้อสีดำนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพานใช่ปะ ไม่ใช่นี่ ใช่ปะ ใช่ปะวะ ไม่รู้นะครับไม่ใช่นะครับเหรียญวัดตีหลวงนะครับ นี่นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดน่าจะเป็นเหรียญ สมเด็จเจ้าพระโคะนะครับน่าจะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับนี่นะครับสายใต้นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่นะครับเป็น พระไม้แกะนะครับ โอ้หลังตันด้วยเป็นพระไม้แกะนะครับแกะเป็นพระพุทธรูปนะครับเก่าเลยนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่40นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาวัดห้วยจระเข้นะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับ จานรอบองค์นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับดูเนื้อเก่านะครับเป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่44นะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขที่45นะครับนี่นะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่45นะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับ <coughs> นี่ดีกว่า เต่าสังกระจายหลวงปู่หลิวนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ นี่เลยเป็นพระเนื้อผงนะครับไม่รู้ที่นะครับ ผมไม่รู้ที่นะครับแต่คนอื่นอาจจะรู้ที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับนี่นะครับเก่ามากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับ2470นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับนี่นะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อสีเขียวนะครับสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังฝังตะกรุดสาริกา2ดอกนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่50นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0966614848 นะครับ นี่เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่51นะครับนี่นะครับเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงเนื้อดินนะครับนี่นะครับพิเศษนะครับ เป็นพระร่วงเนื้อดินนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่51นะครับนี่เลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงนะครับมันๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ พระเขาเลี่ยมเงินเลี่ยมทองมาหมดนะครับแต่เจ้าของเขา แกะขายหมดนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขที่53นะครับนี่นะครับเป็นพระอะไรไม่รู้นะครับเนื้อดินหรือเนื้อผงเนื้อดินนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นสายเหนือนะครับหมายเลขนี้หมายเลข53นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองแดงนะครับห่วงเหรียญเชื่อมนะครับหูเหรียญเชื่อมนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่54นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขที่55นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์สังคติอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับหยกสีชมพูนะครับสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่56นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับเป็นพระปิดตานะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับป้อมปราบอะไรนะครับปี14นะครับนี่นะครับ ใครรู้ที่นะครับจัดไปหมายเลขนี้หมายเลขที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อคล้ายๆเนื้อผงนะครับนี่นะครับ ผง เนื้อผงผสมคล้ายๆชานหมากนะครับองค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่60นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับเทวดาเดินดินนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่64นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่นะครับ วัดอนงนะครับองค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับผมก็ไม่รู้ที่ <laughs> ใครรู้ที่นะครับ ต่อไป องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับ นี่นะครับ เลี่ยมโคตรคลาสสิกเลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่67นะครับ นี่นะครับเป็นนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับแร่ดอกมะขามแร่3สี4สีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมรวเล็กนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่69นะครับ เนื้อเก่ามากนะครับพระปิดตาแต่ละองค์แต่ผมไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับ เนื้อบางองค์แบบเนื้อสมเด็จเลยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับนี่นะครับเป็นนางพญาหรือว่านางอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับเป็นพระกุเนื้อดินนะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่71นะครับนี่นะครับเนื้อเก่าเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับเป็นกรุเก่าบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่72นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ คอนนิดนึงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับนี่นะครับเป็นแม่นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่73นะครับ เป็นแม่นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขที่74นะครับนี่นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนี่นะครับรอยจานนะครับผมขี้ดูนะครับเป็นแผ่นตะกรุดนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่75นะครับ หมดแล้วนะครับ EP นี้นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับนี่นะครับท้ายคลิปนะครับหลอยท้ายคลิปสักหน่อย นี่นะครับท้ายคลิปนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูง100 ปีนะครับกล่องนี้ขอแค่ 1,000 บาทนะครับ กล่องนี้ขอแค่ 1,000 บาทนะครับมีกล่องเดียวนะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับเป็นกล่อง100 ปีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีเหรียญเนื้อทองแดงพระผงปิดตานะครับ เป็นรุ่น100 ปีหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่ครับรูปหล่อนะครับขอแค่ 1,000 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ